อาตมาอ่านอัมพัตสูตรมาเรื่อยๆอะไรเรียงบางคนก็สนุกบางคนก็บอกว่าโอ้ยมัน ยังไงไม่รู้ว่านะ อ้าวก็ พยายามหน่อย พยายามฟัง มันก็เรื่องสัมมาธรรมพุทธเจ้ามันโลกุตระมันก็ยากหน่อยเพราะอาตมาอธิบายอธิบายอย่างโลกุตระแต่ก็พยายามที่จะเอาโลกียะเข้ามา เกี่ยวข้องผสมผสานอธิบาย โยงใยไปถึง โลโลกิยะด้วยนะ นะ อ่านมาถึงข้อหนึ่งร้อยหกสิบสองแล้ว ข้อหนึ่งร้อยหกสิบสาม ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ จรณะนั้นเป็นไฉนวิชานั้นเป็นไฉนเล่า ตอนนี้ อปถะก็ สยบสยบจนยอมแล้ว ก็ถามโดยให้พระพุทธเจ้าท่าน ทรงขยายความอธิบายวิชาและจรณะ แต่ตั้งแต่เรียนมานะนกแก้วนกกองทองเป็นปัทปรมบุคคล ท่องได้จำขึ้นปากคล่องใจสอนผู้อื่นก็เจ้าเจ้าอยู่แต่ตัวเองไม่เข้าถึงจิตถึงเจตสิก ไม่ได้ปฏิบัติธรรมไม่ได้บรรลุธรรมในชาตินั้นเลย นะพระพุทธเจ้าก็เลยเริ่มต้นสอนจรณะ กับวิชาเป็นไฉน ดูกระอภัทถะ ท่านก็ขึ้นต้นเลยพระตถาคตเสด็จอุบัติ อุบัติในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ ไล่ไปจนเป็นพุทธคุณเก้า นะ หนึ่งพระอรหันต์สองตรัสรู้เองโดยชอบสามถึงพร้อมโดยวิชาจรณะสี่เสด็จไปดีแล้วห้าทรงรู้แจ้งโลก อ่า ห้า เป็นสารถีฝึกบุรุษที่สมควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า นะ หก เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเจ็ดเป็นผู้เบิกบานแล้ว เออเจ็ดหรือแปด เจ็ดแปดแล้วเป็นผู้จำแนกธรรม อ่า สุดท้ายเป็นพระควตพระควพระควาติเป็นผู้จำแนกธรรม อ่าเก้านั่นนี่คือพุทธคุณเก้า พระตถาคตพระองค์นั้น นะ ผู้ที่มีพุทธคุณเก้านี่ตรัสรู้โดยชอบโดยพระองค์เองเลยทั้งเก้าเนี่ย เสร็จแล้วพระพุทธพระตถาคตพระองค์นั้นทรงทำโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลกมาร โลกพรหมโลก นะ ให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้ว อาตมาเป็นโพธิสัตว์ระดับเจ็ดจะขอพอพอรู้แล้วพอรู้บ้างแล้วยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นแหละว่า นะอาตมาทำ ทำให้โลกนี้เนี่ยในโลกนี้ โลกนี้คือโลกที่เราเกิดในปัจจุบันนี้ ที่เราเป็นอยู่อยู่เนี่ย มีชีวิตมีร่างกาย มีจิตวิญญาณอยู่ในนี้แล้วก็อยู่กับ โลกแสงสว่างที่เปิด จักษุ อาโรคมีแสงสว่างเนี่ย เปิดเปิดเนี่ย แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ กันอย่างโลกเปิดเปิดมีตาไม่ใช่ไปนั่งหลับตา คำว่าจักษุปัญญาญาณ วิชาอาโลกเนี่ย คนที่มีปฏิภาณฟังแล้วก็น่าจะรู้ว่าอ๋อ การรู้แจ้งเนี่ยมันไม่ ไม่ใช่ไปหลับตาเลยต้องมีจักษุเลย ก็จะมีปฏิภาณรู้แล้วว่าโอ้ไม่ใช่หลับตาหลับตามันไม่ บรรลุไม่ได้เพราะบรรลุต้องมีจักษุปัญญาญาณวิชาอาโลกต้องมีแสงสว่างพระอาทิตย์หลับตาและแสงสว่างพระอาทิตย์ไม่มี บรรลุไม่ได้ นะนี่ถ้าผู้มีปฏิภาณดีๆฟังแล้วรู้ว่าโอ้โหเราหลงหลับตามาตั้งเท่านานนั่นจะตาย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  และจะเกิดหิริอย่างแรงกล้า จะเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้า จะเกิด รักเคารพอย่างแรงกล้า นะ ผู้ที่รู้อย่างนั้นทำไมต้องละอายทำไมต้องเกรงกลัว และเคารพอย่างแรงกล้า เพราะ ตัวเองได้งมงายหลงหลับตาและยืนยันยืนยันหลับตาและเถียงแย้งกับผู้ที่เขาลืมตาที่มีสมาธิมานาน พอมารู้ตัวแล้วตายตายตายเราจะไปหวดกับผู้ที่เขาถูกต้อง ไปว่าไปละลาบละล้วงเท่าไหร่ว่านี่วะ วันผู้ที่สำนึกจริงมีสำนึกจริง ละอายแต่ผู้ที่ไม่สำนึกจ้างให้ก็ไม่มีทางละอาย มันก็เป็นสัจจะของมันอย่างนั้น ไม่สำนึกเพราะเขาไม่รู้เพราะสำนึกก็เพราะมีอัตตามานะถือดีไม่ไม่เข้าใจไม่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 แจ้งไม่โปร่งไม่โล่งไม่รู้ยึดมั่นถือมั่นอยู่กับไอ้ที่ผิดๆของตัวเองอะ ผู้ที่ยัง ศึกษาทางโลกนี้ศึกษาปริยัติศึกษา บัญญัติศึกษาอะไรเป็นปริญญาเก้าเป็นด็อกเตอร์ รู้ทางนี้จังแต่ยังเชื่อยังศรัทธายังเข้าใจว่าถ้าปฏิบัติ ฌานสมาธิหรือปฏิบัติให้เกิด ปรมัตถธรรม เกิดทางจิตวิญญาณ ต้องหลับตาปฏิบัติ จึงจะเกิดฌานเกิดสมาธิเป็นต้น หรือเกิดวิมุตติ ลืมตาปฏิบัตินี่ไม่ใช่ ถ้าใครยังเชื่ออยู่อย่างนั้นอยู่ก็ยังมีฌานทิฏฐิอยู่นั่นเอง คุณจะเรียนปริญญาเก้าคุณจะเรียนด็อกเตอร์ทางปริยัติทางอะไรอะไรออกมายังไง ศึกษาไปมีของพระพุทธเจ้า ของอาจารยวาทมากมายเท่าไหร่ก็ตาม แต่คุณก็ยังเชื่ออยู่ว่าการปฏิบัติที่จะบรรลุฌานบรรลุสมาธิบรรลุวิมุตติต้องหลับตา คนนี้ก็ยังมิจฉาทิฏฐิอยู่นั่นเอง ฟังให้ครบนะ ที่จะมาอธิบายเนี่ย เพราะฉะนั้นยกทิ้งได้เลยหลับตาสมาธินี่ยกทิ้งได้เลย แต่หลับตาสมาธิมีอุปการะมาก พระพุทธเจ้าก็ มีวงเล็บนี้อยู่ หลับตามีอุปการะอุปการะไม่ใช่ตัววิธีปฏิบัติเนื้อแท้อุปการะ เป็นตัวตัวช่วย ช่วยบ้างช่วยอะไรช่วยให้พักผ่อน ช่วยให้เตวิโช ช่วยให้ คอนเซนเทรตใน การไล่เรียงอะไรรู้ดู หลับตามันก็ไม่มีอะไรรบกวนดีก็เออ ก็จับ อะไรมาไล่มาเรียงมาเรียกมา ไล่ดู แต่มันไม่ใช่สภาวะปัจจุบันธรรม มันไม่ได้ลืมตาเห็นของจริงสัจจะนั้นต้องเป็นปัจจุบันธรรม หลับตามีแต่อดีตกับอนาคต นี่ก็พูดไปจนกระทั่งปากเปียกปากแฉะ วันการปฏิบัติธรรมกับสิ่งที่ไม่จริงอ่ะ คืออดีตกับอนาคตคุณจะปฏิบัติไปทำไมล่ะ ก็ว่าปฏิบัติกับปัจจุบันนี่ที่เป็นของจริงเป็นความจริงมันเสร็จในตัว ไปไปนั่งหลับตาปฏิบัติอยู่อย่างนั้นมันโมฆะ เพราะงั้นผู้ที่ทำโลกนี้ให้แจ้ง ก็คือปัจจุบันนี้โลกนี้นะคือปัจจุบันขณะนี้ มีทิฏฐธรรมหรือทิฏฐการ ทิฏฐการหรือทิฏฐธรรม มีปัจจุบันชาติ การเกิดชาติการเกิดในการ มี continuum continuing ขณะนี้ มีอยู่ขณะนี้เนี่ย จึงรู้ความเป็นจริง ทีนี้เมื่อรู้ความเป็นจริงแล้วก็เรียนรู้ความเป็นเทวะความเป็นมารความเป็นพรหม อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่เป็นโลกหลับตา หรืออีกทีนึงโลกหลับตาเนี่ยเป็นโลก คุณหลับตาแล้วจิตของคุณไม่ได้เป็นจิต วิญญาณ เป็นสัมภเวสี หลับตาเนี่ยเป็นจิตสัมภเวสีไม่มีที่ตั้งอยู่ทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีที่ตั้งอยู่ ครบ เป็นเล่ร่อนร่องรอยอยู่ ตัวเดียว สัมภเวสีนี่ไม่มีรู้มีเห็นอะไรเช่น คนตายแล้วจิตเป็นสัมภเวสีแน่ ถ้ายังไม่มีที่ยังไม่ได้ ยังลงสู่ครรภ์ใคร ยังเป็นจิตวิญญาณร่องรอยยังไม่ลงสู่ครรภ์ใคร ยังไม่มีตาหูจมูกลิ้นกายเป็นที่ตั้ง ร่องรอยอยู่นั้น คุณไม่ได้รู้อะไรกับใครนะ คุณอยู่คนเดียวเหมือนคุณหลับเนี่ย จิตของคุณก็อยู่คนเดียว ไปคนเดียวจะฝันจะคิดจะนึกจะเพ้อ ละเมออะไรไป ก็คนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปพบกับคนนั้นไปพบกับคนนี้อย่างนิยายเขาว่าได้ตายไปแล้วจิตวิญญาณก็พบกับจิตวิญญาณพ่อไปพบจิตวิญญาณแม่ พบกับจิตวิญญาณคนนั้นคนนี้เพื่อนฝูงอะไรไป เป็นนิยายประโลมโลกที่มันคนไม่จริงก็ว่าไป ไปอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วเดียวเดียวจริงๆนี่แหละกรรมวิบากมันจะเต็มอยู่ตรงนั้นเลยทุกข์ก็ขึ้นมาสุขก็ขึ้นมา นรกสวรรค์ของคุณที่คุณสั่งสมแล้วมันขึ้นมาเป็นจริงหมด เพราะฉะนั้นตายแล้วมันตกนรกจริงๆขึ้นสวรรค์จริงๆขึ้นสวรรค์เกิดอะไรขึ้นสวรรค์คือหลง หลงยึดว่านี่เป็นสวรรค์ จริงๆสวรรค์นั้นไม่มีเลยมีแต่ สุขลิกะ มีแต่ความหลอกความไม่จริง แต่นรกนี่เป็นของจริงเป็นอริยสัจเป็นสัจจะ ที่อริยะเท่านั้นจึงจะรู้ว่ามันมี ทุกข์ให้เห็นเลย ไอ้สวรรค์มันของเกสุสุขลิกะ สวรรค์หรือสุขอริกะแปลว่าเกแปลว่าเท็จแปลว่าไม่จริง มันไม่มีหรอก มีแต่ทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้นทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ทุกข์เท่านั้นดับไป เข้าใจอีกทีไหม สวรรค์มันไม่มีเรามีแต่ของเก้ สุขเท่านั้นมันมีจริง เพราะฉะนั้นดับสุขตัวเดียว สวรรค์เก้ๆก็หายไปเพราะว่า ดับ ขออะไรดับสุขก็ดับทุกข์ ดับทุกข์จริงๆหมดไปแล้ว จบ สุขทุกข์มันก็หายสวรรค์นรกมันก็ไม่มี ศาสนาพุทธไม่มีสวรรค์ไม่มีนรก ผู้ที่ยังมีสวรรค์มีนรกอยู่มีสวรรค์หกชั้น หรือเป็นหลงมี พรหมทีนี้ มีพรหมอีกสิบหกชั้น พวกที่ยัง มิจฉาทิฏฐิอยู่ทั้งนั้น พอมิจฉาทิฏฐิก็มีไปสร้างภพสร้างชาติมีพรหม ปริตาพรามีพรหม อปมานาพามีพรหม มหาพรหมอะไร ปโรหิตพรหมอะไรปโรหิต ตาอะไร แล้วก็มี อะไรอะไรพรหมอีกตั้งสิบหกชั้น ก็สร้างเองกับผู้ไม่รู้ทั้งนั้นผู้มิจฉาทิฏฐิทั้งนั้น ผู้สมาธิฏฐิแล้วไม่มีเลย ภพชาติไม่มี ฟังทันไหมตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณเดี๋ยวนี้ฟังอาตมาเข้าใจปั๊บแล้วคุณก็ไม่ต้องไปติดใจว่ามันมีก็คนเขาหลงเขามีก็ปล่อยเขาไปที่เราไม่มีหรอก แล้วเราก็ทำจิตของเราว่าเออมันจะต้องไปมี ชาตินั้นชาตินี้ชาตินี้ชาติโน้น ไม่ต้องอยู่กับปัจจุบันนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเต็มๆอยู่ตรงนี้ อดีตอนาคตจะว่ามันไม่มี มันก็มันก็ เป็นผลของมันเป็นผลของอดีตเป็นผลอนาคต ปัจจุบันนี้เนี่ยมันเป็น ไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต ก็เอาอันนี้เลย จะว่ามันไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมันก็ไม่ได้มันมีแต่ว่า คุณจะไปมีกับมันทำไมล่ะ เพราะมันไม่ใช่ปัจจุบันไม่ใช่ของจริงเอาของจริงอยู่กับปัจจุบันเนี่ยคุณทำดีสั่งสมลงอดีตก็เป็นดีสั่งสมลงเป็นกิเลสหมด ก็กิเลสหมด ฟังให้ดีนะดีกับชั่วกับกิเลสหมดกิเลสไม่หมดมันคนละเรื่องกันนะ ดีกับชั่วเป็นโลกี ส่วนกิเลสหมดกิเลสไม่หมดเนี่ยมันเป็นโลกุตระ เรื่องดีกับชั่วเป็นเรื่องของโลกี เรื่องสุขกับทุกข์นี่เป็นเรื่องของโลกุตระ เทวนิยมเขาไม่เรียนหรอกเรื่องสุขทุกข์ เขาหลงสุขแล้วเขาก็เสพสุข หลงสุขแล้วก็เสพสุข เป็นสุขนิยม เขาไม่ได้เรียนรู้ทุกข์ทุกข์กับสุขมันอันเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาได้สุขเขาก็ได้ทุกข์เขาได้สุขเขาก็ได้สุขเพราะมันเหมือนกระดาษแผ่นสุขทุกข์ ศาสนาพุทธ ฉีกทิ้งหรือเผาทำลายกระดาษแผ่นนั้นไปทั้งหมด ทำลายสุขทำลายทุกข์ไปทั้งหมด ซึ่งอันนี้นะยังไม่รู้กัน ไม่ใช่ไม่รู้หรอกเขาไม่มีปัญญาทะลุ ที่จะอยากรู้อย่างที่อาตมาพูดนี่ นะ พอสรุปแล้วเรื่อง โลกนี้ เทวโลกมารโลก ก็ต้องต่างกันแน่อย่างเมื่อเทวะกับมาร แต่เพราะความไม่รู้ของคุณคุณหลงว่าเป็นเทวะมันก็มารเทวะกับมารตัวเดียวกัน เทวะนี่คือหลงว่าเป็นสวรรค์ มารนี่คืออริยสัจที่รู้ว่ามันเป็นทุกข์มันเป็นนรก ความโง่ซ้อนเทวะสองอย่างแปลว่าสอง มารซ้อนอยู่กับเทวะ ตัวคุณเองเนี่ยเป็นทั้งมารทั้งเทวะ เทวะ องค์ที่ใหญ่ที่สุดเรียกว่าพระเจ้า พระเจ้าขออภัยตอนนี้ต้องพูดไว้เป็นภาษาวิชาการนะจ๊ะ พระเจ้าก็คือมาร โดยไม่รู้เรื่องเป็นซาตานไม่รู้ว่าซาตานก็ซ้อนอยู่กับตัวเองอะไร นะ ในตำนานของศาสนาพุทธมีว่า พระเจ้านี่คือพรหมพรหมทัต แต่มารนี่คือคนธรรพ์ อยู่ไหนแทรกอยู่เป็นตัว เลนตัวเม็ดมันตัวหมัด อยู่ที่ขนของ พญาครุฑ และแอบเสพกากีเสพพรหมเมียของพรหมทัตอยู่ตลอดกาล เสพกาม อยู่ตลอดกาล แอบเสพอยู่ตรงนี้โดยพรหมทัตไม่รู้ว่า ตัวเองก็คือมีอะไรซ่อนอยู่สรุปแล้ว มันอันเดียวกัน แยกให้เห็นเป็นสองอย่างเท่านั้นเอง นี่เป็นอจินไตยที่รู้ยากมาก เข้าใจยากมาก มันผู้ที่รู้ด้วยปัญญาอันยิ่งแล้ว ก็เรียนรู้ปัจจุบันในโลกปัจจุบันโลกนี้ เรียนได้เรียนรู้ เทวะก็ดีมารก็ดี มันเป็นสภาพหลอกทั้งคู่ ผู้ ดับเทวะ ดับมารได้แล้วก็เป็นพรหมโลก พรหมกาย เป็นผู้มีธรรมกายพรหมกาย ตามที่พระเจ้าตรัสใน พรหมชาลสูตร มีความเป็นสองภายนอกภายในเรียกว่ากายหรือเทวะ เป็นธรรมเป็นพรหม ผู้สะอาด สะอาดจากกิเลสทั้งหมดหมดความเป็นเทวะหมดความเป็นมาร หมดความเป็นสวรรค์หมดความเป็นนรก พรหม ที่ท่านแยกเทวะนี่เป็นสามสมมุติเทพ ผู้ที่เอาวิชาอยู่ในสมมุติเทพทั้งหมด อยู่กับสวรรค์อยู่กับนรกอยู่งั้นนะสุดท้ายก็ไปอยู่สวรรค์สุขอยู่กับพระเจ้าสุขนิยม เท่านั้นเอง ไม่มีกรรมไม่มีวิบากไม่มีหมุนเวียนมารู้เกิดนะ มาเรียนรู้แล้วยังไม่บริบูรณ์ เมื่อเกิดรู้โลกุตระก็เป็นอุบัติเทพ เรียนรู้ว่ากิเลสเกิดกิเลสไม่เกิดเป็นเสขบุคคลอุบัติเทพ จนหมดกิเลสแล้วเป็นพรหม หรือเป็นวิสุทธิเทพเทพที่บริสุทธิ์แล้ว หมดกิเลสอาสวะแล้ว โลกุตระก็มีสองสมมุติเทพก็มีหนึ่ง อย่างนี้ เรียกว่าเทวดาสามอย่างเทวดาสามระดับ พระผู้ใดที่เกิดมาเป็นเสขบุคคลอยู่ ยังตอบจบตัวเองไม่ได้ว่าตัวเอง มี อุตรจิตแล้ว นะ สักอุตระ เอออนุตตรจิตแล้ว นะ เป็นจิตที่ อยู่เหนือ โลกทั้งหมดสิ้น กิเลสตั้งมั่น เป็นสมาหิตะ เป็นวิมุตติเรียบร้อย ตามเจโตปริยาน สุดท้ายเนี่ย คุณก็รู้ตัวเอง อรหันต์ไม่รู้ตัวเองไม่ได้ไม่มีสติเต็มไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์ไม่ได้ อรหันต์จบบริบูรณ์แล้ว สติเต็มตรัสรู้แล้ว แล้วก็มีถามว่าและหลังจากเป็นอรหันต์แล้ว สรีระก็เสื่อมเป็นอัลไซเมอร์ ถามว่าได้ไหม ตอบว่าไม่ได้ ยิ่งเป็นอรหันต์แล้วสติยิ่งเต็ม อวัยวะที่เป็นวาสนาที่จะเป็นพระอรหันต์ก็เต็ม คุณคิดเอาเองเท่านั้นว่าและมันก็จะเสื่อม ความเสื่อมที่ไม่เสื่อมอีกแล้วพระอรหันต์ไม่มีอะไรเสื่อมทั้งรูปและนาม คุณก็เดาไปสิ่งที่มัน เหมือนกับมีคนไปถามพระพุทธเจ้าว่าพอถึงนิพพานแล้วแล้วเลยนิพพานไปอะไร ใครไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเธอถามเลยปัญหาไปแล้ว ราธพราหมณ์เลย ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ถึงไล่ถึงอรหันต์ไล่ไล่ถึงนิพพานถึงอรหันต์ แต่ถามว่าเลยจากนั้นอะไรเธอถามเลยเลยปัญหา โอ้ เหมือนกันเนี่ยถามเลยปัญหาโดยความจริงความจริงมันจบแล้ว แล้วจะไปมีอีกได้ยังไง แล้วก็จะไปเสื่อมอะไรอีกมันไม่เสื่อมแล้วมันเต็มแล้ว นะมันก็วนไปในตรรกะ เอาตรรกะมาถาม ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ อาตมาขยายโลกนี้ โลกหน้าคือโลกที่ต่อไปจากนี้เรียกว่าสัมปรายิก ทัตถะโลกหน้าโลกต่อไป อ่า นี่ มารสูตร ราธพราหมณ์บอกข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ความเห็นชอบมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า สมาธิฐิความเห็นชอบ สมาธิฐิเป็นอย่างไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าดูกรราธะ ความเห็นชอบมีประโยชน์ให้เบื่อหน่าย ความเห็นชอบสมาธิฐิเนี่ย มีประโยชน์เพื่อให้เบื่อหน่าย ราธพราหมณ์ก็ว่าความเบื่อหน่ายมีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าค่ะ ไม่สนใจอะไรกับความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายมีประโยชน์อะไร ราธะถาม พระพุทธเจ้าก็บอกดูกรราธะ ความเบื่อหน่ายมีประโยชน์ให้คลายกำหนัด หนักเข้าไปอีก ราธะก็เออ และความคลายกำหนัดเล่ามีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็พยายามตอบโดยสภาวะนะ ดูกรราธะความคลายกำหนัดมีประโยชน์ให้หลุดพ้น คลายกำหนัดแล้วก็จะหลุดพ้น ราธะก็ถามอีก ความหลุดพ้นเล่ามีประโยชน์อย่างไรพระเจ้าข้า โอ้ยราธะเอ้ยเป็นอาจารย์เขานะ ราธะความ <laughs> มีประโยชน์ พระพุทธเจ้าบอกดูกระราธะความหลุดพ้นมีประโยชน์เพื่อนิพพาน ราธะก็ยังถามอีกว่าเออแล้วนิพพานเล่ามันมีประโยชน์อะไรพระเจ้าข้าโอ้ นิพพานมันเป็นประโยชน์อะไรเล่า พระพุทธเจ้าก็บอกดูกระราธะ เธอถามเลยปัญหาไปเสียแล้ว <laughs> เธอไม่อาจเพื่อที่จะถือเอาที่สุดของปัญหาได้ ท่านก็ตรัสตรงๆซื่อๆง่ายๆถูกๆนี่แหละพระพุทธเจ้า เธอถามเลยปัญหาไปแล้วเธอไม่อาจจะเพื่อ เพื่อถือเอาที่สุดของปัญหาได้ แค่ปัญหาคุณก็ถามไป แล้วคุณก็วนจนกระทั่งไม่รู้ว่าคุณถามอะไร วนอย่างนั้นแล้วคุณเอาแต่ถามนั่นแหละ นะ เธอถามเธอไม่มีจบที่จบที่จุดนิพพานก็ยังไม่จบ เธอไม่อาจที่จะเพื่อถือเอาที่สุดของปัญหาได้ดูกระดูกระราธะ อันพรหมจรรย์ เป็นคุณชาติยังลงสู่นิพพาน ศาสนานี้หรือธรรมะนี้หรือการปฏิบัติธรรมนี้พรหมจรรย์นี้เนี่ย เป็นคุณชาติที่ยังลงสู่นิพพาน จะเกิดคุณเกิดประโยชน์ที่ถามทั้งประโยชน์อะไรทั้งคุณอะไรเนี่ย ทั้งคุณค่าทั้งประโยชน์จะ ต้องลงสู่นิพพานก็จบมีนิพพานเป็นที่สุด อันกุลบุตรย่อมอยู่ประพฤติแลเพราะงั้นกุลบุตรประพฤติประพฤติเพื่อนิพพานนิพพานก็จบสิ เนี่ยพวกชอบถามจะเป็นเหมือน ราธะเนี่ยถามจนเลยปัญหาแล้วก็ถามอย่างนั้นแหละ เดชาอัมพรเอ้ย พอกัน นะวนแล้วก็เอามาไล่มาเรียงปัจจัยของตรรกะของพัญญัติภาษาไม่เข้าถึงธรรมะที่สุดแห่งที่สุดความจบความที่สุด อาตมาอธิบายพยัญชนะ ไปถึงสภาวะจบสุดแล้วผู้ฟังเข้าใจดีแม้เขาจะไม่จบเขาก็ฟังพยัญชนะเข้าใจได้เขาก็ไม่ถามต่อ แต่ผู้ที่ยังไม่เข้าใจแม้สภาวะแล้วก็ไปประมาณคำนวณเท่านั้นนะยังไม่มาดูก็ตามเขาก็รู้ว่าอ๋อมันก็ถึงที่จบแล้วเนาะ นิพพาน เขาก็ไม่ถามต่อ แต่พูดที่ดันทุรังและโง่โง่งมงมง่ายๆก็วนถามอย่างนี้แหละ อาตมาพูดนี่ไปไปว่าใครนะถูกใครก็ตามใจใครเป็นอย่างที่อาตมาว่าก็คนนั้นแหละ